ข้อดีของขนมอาลัวนะคะ ฟังจบเข้าใจได้ในหนึ่งนาที อาลัวเป็นขนมที่อายุยืนยาวนะคะ ส่งขายได้ทั่วประเทศทั่วโลกไม่เละและไม่เสียหาย เริ่มต้นง่ายใช้ต้นทุนน้อยนะคะทำไปแล้วลงมือทำไปแล้วไม่ชอบก็ไม่เจ็บตัวมากนะคะ อาลัวทำได้หลายอย่างเลย เช่นอาลัวหยดๆนะคะ อาลัวดอกไม้ต่างๆนะคะ อาลัวพวงมาลัยอ่าสวยงามมากใช่ไหมคะ กราบผู้ใหญ่ก็จะเป็นที่ประทับใจนะคะอ่าทำเป็นอาลัวดอกบัวค่ะ ก็เป็นดอกไม้ชั้นสูงนะคะ นี่ทำราคาได้ไม่แพ้เบเกอรี่ต่างชาติเลยเห็นไหมนะคะนำไปแต่งแต่งหน้าขนมชั้นก็ได้นะคะอาลัวดอกไม้ต่างๆแบบนี้นะ แล้วก็ทำเป็นอาลัวการ์ตูนได้ด้วยนะคะ แบบนี้ออเดอร์ก็จะปังๆนะคะ นี่คือคือเหตุผลที่ KruMook ทำไมถึงเปิดคลาสอาลัว เพราะว่าเป็นขนมที่เริ่มต้นง่าย และก็สร้างรายได้ได้จริงๆนะคะ ใครที่ทำแล้วมีรายได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ